อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับสนทนาก็ว่าอู้จ๋าในวันนี้นะครับเราจะได้มาอู้ถึงภารกิจหน้าที่นะครับของมิสแกรนด์เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสาม คนล่าสุดครับ เรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นมีแนวทางเรื่องนี้อย่างจะได้กันพ่องนะครับเราจะได้มาอู้จ๋ากับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันครับ เจ้านิติภาคเหนือขอต้อนรับนะครับ น้องแพรพลอยศรีสวรรค์สุขีวัฒน์นะครับมิสแกรนด์เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสาม ครับ
สวัสดีเจ้า
แล้วก็แหมท่านหนึ่งนะครับคุณเฉลิมชนวงชมพูครับ Provincial Director Miss Grand เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีเจ้
ครับ
สวัสดีค่ะ
า
สวัสดีเจ้า
ต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้านิติภาคเหนือตัวนะครับ แล้วก็ต้อนรับสำหรับผู้คนติพอกอยเฮาตางเพจ
เจ้า เอ็น บี ที นอโตย
เอ็น บี ที North นะครับ เพจของตอนนี้น้องแพรพลอยมีบ้านด้อมแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เอก
ชื่อว่า
ชื่อว่าแพรพลอยศรีสวรรค์ค่ะ
แพรพลอยศรีสวรรค์นี่
อืม
ใช่ เ
นะครับ
บาเดล
ป็นกลุ่มแฟนคลับ
บาเดลนี่อาจจะมีแฟนคลับของน้องแพรพลอยเข้ามาใน เอ็นบี
ใช่
ที North
อา
ถ้าจะมียอดผู้ชมเนี่ยคลิกกันเข้ามานักๆ แล้วก็คอมเมนต์กันนักๆ
<laughs>
ยินดีนะเจ้า แซว
ทักทาย
ครับ
กันเข้ามาได้เออทักทายกันเข้ามาได้แล้วก็อันอย่างก็จะมาแต่ติดสตูเขาก็ได้เหมือนกันนะ
กันได้เลยทักทายกันได้เลยค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
เออยินดียินดีเจ้า
ครับ อู้ถึงการประกวดมิสแกรนด์เชียงใหม่นะครับเขาได้มีการส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวภาคเอกชนจะได้พ่องนะครับ
ครับผมก็เอ่อการประกวดมิสแกรนด์เชียงใหม่นะครับคือไม่ใช่แค่การเฟ้นหาสาวงามเพื่อเป็นตัวแทนจังหวัดนะครับผมเรายังมีการผลักดันแล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจของเอ่อเขาเรียกว่าผู้ประกอบ
ครับ
ช่วง
การในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับก็คือ
เชียงใหม่
อืม
ในปีนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนเป็นผู้สนับผู้สนับสนุนหลักก็คือ East Clinic ดอกเตอร์ Base นะครับผมก็เป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ในกลุ่มของธุรกิจความงามนะครับผม
อิสคลินิกค่ะ ความสวยความงามอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่นอกจาก
ค่ะ
อืม
นั้นเนี่ยเราจะมีในส่วนของการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เช่นเอ่อ
การโรงโรงแรมต่างๆเนาะพี่เนาะสถานที่พักอ่าเรนทีอย่างนี้นะคะ
ใช่โรงแรม The Renti The North Hill อะไร
อื ม
ใช
เงี้ยครับผม
่
อืม
เอ่อในส่วนของการผลักดันใช่สุขภาพและความงามใช่
สุขภาพก็ก็มีเหมือนกันนะคะ
ก็จะมีในส่วนของ
The Vital อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
The Vital Thailand
ก็จะเป็นด้านสุขภาพอ่าต่าง
ใช่ครับ
โอ
ครับ เพราะว่าช่วงที่เขาเก็บตั๋วนี่เขาไปเก็บตั๋วที่พักรีสอร์ทต่างๆ
้ เจ้า
ใช
จัดกิจกรรม
ๆใช่ค่ะ
อ
ที่อัน
่
ใชื
ม
ก็จะเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการหลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายแล้ว
่ ใช่ค่ะพี่
ใช่ครับ
เพราะว่า
อืม
ผม
ช่วงช่วงโควิดนี่คือเปิ้นแทบจะไม่มีรายได้อย่าง
มัน
เงียบเหงา
เลยเนาะ
แม่น
ใช่ไหมคะ
<laughs>
แม่นแม่นคือมันเงียบเหงามันซบเซาชนิดตีบอกว่าเข้าไปนี่คือเฮ้อ
เออมันเงียบ
ใช
เฮ้อคนอ่ยู่ไหนเอี้ยคือเขายังเคว้งเลยแต่บัดเดี๋ยวนี้ก็คือได้ได้ตังมิสแกรนนะเข้ามาแบบระแบบกระตุ้นในเรื่องของหลายด้านเลยตะกี้ทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่
ใช
สุขภาพ
่
ครับ
การโรงแรมการท่องเที่ยว
ความสวยความงาม
ใช่
ความสวยความงาม
ก็ได้ด้วย
ใช่
ตัวอย่าง
ใช่
ร้านอาหารต่างๆเราก็
เงี้ยเจ้า
อื
ไปครับผม
แล้วทุกๆอย่างที่เขามีการโปรโมทหรือเข้าไปมีส่วนร่วมคือของคนเจียงใหม่โดยแท้
ม
ถูกต้องครับ
โดยแท้ค่ะ
โอ้
ผม ก็คือเป็น เอส เอ็ม อี ในจังหวัดเชียงใหม่เลย แล้วก็เราก็จัดการเก็บตัว
อืม
routing อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่หมดเลย รวมถึงเอ่องาน final ของเราด้วยครับผม
อ
ครับ
ใช่
ืม
กลายเป็นว่าสถานตีตีผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กับคนได้รับตำแหน่งล่าสุดไปตีไหน แฟนคลับก็จะต้อง
ตามตามไปด้วย
ตวยไป ไป
ใช
ใช่
ตอยไป่กินตอย
ใช
แม่น
ไปพักตอยไปแอล
่ใช่
อ่
ใช่
อัน
า
ครับ
นี้ก็จะเป็นข้อดีตีเนี่ยคือผู้ประกอบการเริ่มแบบเริ่มยิ้มขึ้นมาแล้ว
แม่นแม่นเหมือนเป็นการแบบ
ใช่ครับ
พี อาร์ ประชาสัมพันธ์โฆษณาไปในตัวถ้า
ใช่
ถูกครับผม
ถามในในในตำแหน่งหน้าที่ของ พี ดี
ครับ
การจะเลือกตีไหนมาสักตีหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันต้องมีจุดเด่นมีต้องมีข้อดีอะไรอย่างดีแบบเขาจะไปเลือกให้เปิ่นเข้ามาเป็นสถานตีหรือว่าเป็นผู้สนับสนุนในการประกวดนะเจ้า
ครับผมก็วิธีการเลือกของของของ พี ดี เองนะครับก็
อืม
ครับ
จะเลือกเลือกเอ่อเจ้าที่เขาเรียกว่าอะไรเลือกสถานที่ผู้ประกอบการที่มีคุณภาพแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์มีความน่าสนใจที่เราจะนำเสนอออกไปการประกวดนะครับเป็นเหมือนกระบอกเสียง
อืม เจ้า อืม
ให้คนทั่วประเทศได้ได้รับชมอะไรเงี้ยครับผม
อ
ครับ
ใช่
ืม
ที่ไหนที่มีเอกลักษณ์ที่ไหนที่มีความโดดเด่นเราก็จะนำมาเป็นเชิญเขามาเป็นผู้สนับสนุนของกองประกวดครับผมใช่โดยใช้ตัวนางงามเนี่ยเอ่อเป็นผู้
อื ม
ตัวกลางเป็นสื่อ
กระบอกเสียงใช
อื่
สื่อใช่ค่ะ
มถ้าอ่านถ้าไขตีว่าเอออยากจะเป็นหนึ่งในกระบวนการขับเคลื่อนการประกวดและ พี อาร์ประชาสัมพันธ์จังหวัดคุณต้องไปพัฒนาตัวของคุณก่อน
ใช่ ใช
ทางธุร่กิจและองค์กร
ถูกต้องครับ
ถ้าแบบถูกหยิบยกมาเป็นหน้าเป็นตาเนาะอื
ถูกต้องเลยครับต้อง
ใช่ค่ะ
ม
ขอบคุณหลายๆภาคส่วนมากๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
เลยครับที่มาร่วมมือกันในปีนี้จนได้ตัวแทนของเรามาในปีนี้ก็คือน้องแพรพลอยครับผม
เจ้า อืม เจ้า
ครับสวยสมมง
ลำบาก
เพื่อสมอง
แม่สวยสมมติ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ถามถึงเรื่องตอนหลังจากรับตำแหน่งความรู้สึกเป็นจะได้พองเพราะว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดเจียงใหม่จังหวัดเจียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในจังหวัดตีได้รับความนิยม
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการท่องเที่ยว
ใช
ใช่
นักข่นาดเลยเจ้า
ขออนุญาตแบบพูดกลางได้ไหมคะ
ได้ได้
ได้
เพราะว่า
ได้
ครับ
อาจจะยังไม่เก่งอู้กำเมืองตอนนี้นะคะก็คืออยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากถ้าพูดถึงภาคเหนือจังหวัดแรกที่เรานึกถึงก็คือเชียงใหม่นะคะ
ครับ
อืม
ก็ดีใจมากๆเพราะว่าปีหน้าเนี่ยค่ะ สองพันยี่สิบสาม Miss Grand Thailand นะคะก็คือมารวมกันที่เชียงใหม่
ใช่ เราจะเป็นเจ้าภาพเก็บตัว
เชียงใหม่เราเป็นเจ้าภาพเก็บตัวทั้งหมดก็คือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะอยู่รวมกันที่นี่หมดเลย
อื
ใช่ช่วงเดือน
ใช่
ม
เมษายนนะครับผม
ช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ
รับรองว่าสงกรานต์เชียงใหม่จะต้องคึกคักขึ้น
คึกคักแน่นอนจากที่เงียบเหงามานานนะคะก็
ครับ เพราะว่าเพราะการเป็นเป็นตีเก็บตั๋วอย่างอีแฟนคลับแต่ละจังหวัดเปิ่นก็ต้อง
ถูก
ใช่
ตวยมาแอล
ต้อง
ใช่ใช่
เจ้า
ใช่
โอ้คุณ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมกำนี่คือเตรียมตั๋วเลยนะเนี่ย
ตี
เป็น
ใช่ค่ะ
ภาคบปอ
เจ้าบ้านตีดี
ใช
ยิ่งใหญ่แน่นอน
โปรดมาเที่ยวที่เมือง
่
ค่ะ
ของฉัน
อ
ใช่
ใช่ค่ะ
โปรดมาแล้วเขาก็จะบอกบอกโพดแล้วว่าคนไทยเจ็ดสิบล้านคนอยู่ต่างประเทศสามสิบล้านคนนะ
า อยู่ที่เชียงใหม่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่อยู่ที่เชียงใหม่
<laughs>
ใช่ค่ะ
อยู่ที่เชียงใหม่ห้าสิบล้านคนหนีไปบ่ต้องหนีเจ้า
มาได้ค่ะ
ครับ
มา
มาเลยค่ะ
มาเลยครับ
เลย
ใช่แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่แฟนในไทยนะคะยัง
ใช
ครับ
เจ้า
มีต่างป่ระเทศด้วยเพราะล่าสุดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
Miss Grand International ค่ะทั้ง
ใช
queen ทั้งสิบ่คนเลยได้มาเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วในช่วงตอนที่แพ่รพลอยประกวด
ใช
อ
ใช่ใช่
ใช่ก็มีการไปขึ้นดอยสุเทพกัน
ืม
อืม
ใช่
แพรพลอย
อืม
ครับ
ก็คือนำนำไปเที่ยวนำทีมเลยกับพี่จอ่ร์ดนะคะ
นำทีมเลยใช
ค่ะ
ก็คือดังไปทั่วโลกเลยตอนนี้หลายประเทศ
อืม
ใช่ใช่ใช่
มากไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวนะคะ
ถูก
ก็จะ
อืม
ต้อง
บอกเลยว่าปีนี้ Miss Grand Thailand เล่นใหญ่มากแล้วก็เชียงใหม่เราก็ต้องไม่ไม่แพ้ค่ะจะต้องเล่นใหญ่
ถูกต้องครับ
อืม
เหมือนกัน
อืม
ถ้าอย่างอี้ถามเลยว่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์มีข้อดีต่อจังหวัดจะใดพ่องนะครับ
อา
ค่ะก็ตรงเนี้ยที่แพรพลอยรู้สึกว่ามันเป็นข้อเด่นแล้วก็ดีมากๆนะคะคือการที่
ครับ
เราอะเอาทุกภาคส่วน มารวมกันไม่ว่าจะเป็นด้าน
ใช่
ด้านอ่าเสื้อผ้าใช่ไหมการแต่งกายใช่ไหมคะแล้วก็อีเวนต์ต่าง
ใช่คือ รวมรวมรวมหลากหลายอาชีพเรียกได้ว่ารวมหลายๆกลุ่มอาชีพเพื่อมาแบบว่า
ครับ
ๆใช่
จัดงานประกวดในครั้งนี้แล้วก็ส่งเสริม
อืม
มารวมกันกลุ่มอาชีพ
ทุกกลุ่มอาชีพไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมช่างทำชุด
โอ
อื
ใช
ต่างๆนานาอะไรอย่าง
่
ม
เงี้ยครับผม
เอาวัฒนธรรมล้านนาเข้ามาร่วมด้วยอะไรอย่าง
เป็น
ใช่แล้วก็ที่
เงี้ยค่ะ
เหมือน
สำคัญอย่างเช่นตัวมงกุฎของเราในปีนี้ก็ได้ส่ง
ค่ะ อา
ครับ
เสริมความเป็นล้านนาเชียงใหม่ครับผมก็คือเป็นลวดลายของผ้าจกเชียงใหม่
อ๋อกะ
โจกเชียงใหม่
อ๋อ
ใช
ครับอันเนี้ยเห
ที่จะเห็นในข้างบน
่
รอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋
พี่
ผม
อา
ใช
เปิ่
่
อ
นมีคอนเซปต์ในการยะเนา
ใช
เปิ้นเปิ้นมี
ใช
ะ
่
story เนาะในในการ
่
แม่น
ทำมงกุฎจะว่าทำเพื่อความงามอย่างเดียว
แม่น
ถูก
อืม
ใช่
ต้องครับ
ถ้าบ่
ค่ะ
ครับ
ผม
อธิบายบ่บอกก็จะบ่ฮู้เหมือนกันว่าเอ๊ะมีลวด่ลายที่มาที่ไปจะใด
ใช ใช่ใช่เพราะว่าลวดลายเนี่ยเรา
ครับ
อืม
เราเขาได้ดัดแปลงให้ดูทันสมัยขึ้นให้ดูแบบว่ามีความ luxury มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ
อื
ครับแต่ว่า
า
ใช่ค่ะ
ม
พื้นฐานเดิมเนี่ย inspiration ของมงกุฎก็คือมาจากวัฒนธรรมมรดกภูมิปัญญาของผู้หญิงล้านนานั่นเอง
ใช
ครับ
ครับ
ถ้าอย่างอี้
่
โอ้
มงกุฎแต่ละปีเปลี่ยนไปบอกกอครับก็ว่า
จะมีการปรับเปลี่ยนรูปลาย
จะคงเดิม
อืม
นิดหน่อยครับผมใช่เพื่อแต่ว่าคงเอกลักษณ์ความเป็นเอ่อลายของลายจกไว้อยู่ครับ
ครับ อ๋
ใช่
ใช่
อครับ
โอ้
ขอย้อนไปวันตีประกวดเนาะตีเขาได้มีการคัดเลือกกันเข้ามาเนี่ยนะครับ เห็นว่ามีหน่วยงานภาครัฐก็ได้มามาร่วมเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
กรรมการอย่างอี้ตัวแม่นก็ครับ
ใช่ครับผมก็ในวันรอบตัดสินตลอดตลอดการประกวดเลยครับเรา
ใช่ค่ะ
ครับ
จะมีในทั้งส่วนงานของภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐด้วยซึ่งในวันรอบ final เนี่ยก็ได้รับเกียรติจากเอ่อท่านรองผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ครับผมแล้วก็เอ่อเทศบาลนครเชียงใหม่
ค่ะเทศบาลเทศบาลเชียงใหม่แล้วก็
มีการท่อง
องค์การบริหารการจัดการเชียงใหม่ด้วย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับผมท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็การท่องเที่ยวแห่ง
อ๋อ ครับ
แห่งประเทศไทยททก็คือมาครบ
ประเทศไทยเรียกได้ว่า ใช่ครบหมดเลยรวม
เปิ้นพร้อมสนับสนุนเวทีแก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
รนด์เนาะโอ
ผมก็ยินดี้มากๆครับที่แบบหลายๆภาคส่วนให้ความสนใจกองประกวดมิสแกรนด์
ใช่
อืม
อื
เชียงใหม่ของเรา
ครับ
ม
ใช่ค่ะ
ผมเห็นไปแถวปุ้นรองผู้ว่าลำปางก็มา
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มี
ท่องเที่ยวและกีฬาละปูนก็
ใช่ค่ะ
ถูก
มาเหมือน
ก็มา
เปิ้นมา
ต้อง
เหมือน
กันอย่างเอี้
survey ก็อ้อ
กันค่ะ
ใช่
ยเออ
ใช
อ้อ
มีจังหวัดใกล้
เหมือนแบบ
่
เคียงครับผมใช
ใช
ก็เลยว่าโอ่้คือคือผมก็ไปร่วมงานเหมือนกันเนาะก็หันได้ว่าอ๋อเปิ่นเปิ่นไม่ได้มีกับจัดกันเองในภาคเอกชนก็
่ ใช
บ่จ่าย
คือหน่วยงานภาครัฐก็ได้เข้ามาสนับสนุนก็เข้ามาดูแลมัน
่
ใช่ค่ะ
ร่วมเป็นกรรมการเหมือนกัน
มาร่วมเป็น
อืม
ใช่ครับ
กรรมการ
และเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวจะได้พ่องเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเดือนเมษามันก็เจ้า
ถูกต้อง
เราจะต้องแบบเป็นหน้าเป็นตาให้กับจังหวัดเจียงใหม่อ่ะ
ครับผม
ในฐานะ พี ดี เองหรือว่าตัวแทนที่เป็นนางงามของจากเวทีมิสแกรนด์ที่ได้จากจังหวัดเจียงใหม่อ่ะ
ครับ
จะได้อ้อจะได้แบบ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
มัน
เตรียมตัวยังไงบ้างใช่ไหมคะ
จะได้บ่ต้องน้อยหน้าเปิ้นน่ะเออ
ใช่คือช่วงนี้เราสองคนก็ตะลอนเที่ยวในเชียงใหม่เพราะ
อ๋
เชียงใหม่
ว่าน้องแพรพลอยก็ได้มีโอกาสอ่าตอนนี้ได้รับบ้านประจำตำแหน่งก็จะมาอยู่ที่
อ
ของมาราดาใช่ค่ะ
เชียงใหม่ใช่ก็ได้พาน้องเนี่ยไปท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ตามสถานที่ต่างๆรวมถึงแบบอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำการบ้านเตรียมไว้ก่อนในเดือนเมษายนเนี่ยเราจะได้
อ๋อ
อืม
นำเสนอออกไปได้ถูก
ต้อนรับ ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่
อืม
ต้อนรับเพื่อนๆอย่างแบบสมเกียรติแน่นอน
อืม
อยากจะบอกนะคะว่าแพรพลอยอาจจะไม่ใช่คนคนเชียงใหม่โดยแท้จริง
อืม
ครับ
แต่ตั้งใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนเชียงใหม่แล้วต้องการที่จะ represent ต้องการที่จะโชว์จุดเด่นของเชียงใหม่บ้านเราเนี่ย ค่ะให้โด่งดังไปทั่วประเทศไทยแน่นอน
อืม
อยากให้ทุกคนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้แพรพลอยด้วยแล้วก็ตั้งใจมากๆจริงๆนะคะถ้าได้ติดตามแล้วจะรู้เลยว่าหนูเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานทุกอย่าง
อืม
อ
ใช่ไม่ผิดืหวังแน่นอนค่ะ
ม
ครับอย่างอี้ถามเลยก็แล้วกันว่าเปิ้งใจหรือว่าชอบอะอย่างในจังหวัดเชียงใหม่เล่าประเดี๋ยวเนี่ยครับ
โอ้ย ถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งคงไม่ได้ค่ะ หลายอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เพราะว่าไปมาหลายที่มาก
อาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือว่าผู้คนน่ารักมาก ก็อย่างอาหารที่หนูชอบมากๆเลยนะคะก็คือน้ำเงี้ยว
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรที่แบบทานแล้วรู้สึกว่าพรุ่งนี้ต้องทานอีก
อืม
อ่าฮะ
เพราะว่าจะชอบรสจัดนิดนึงของของน้ำเงี้ยวแล้วก็มีความแบบชุ่มคอด้วย
ครับ
อือหือ
อะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษแล้วก็ไส้อั่วอะไรเงี้ยค่ะก็คือชอบอาหารเป็นพิเศษเลยที่นี่
อ่าฮะ ต้องได้ต้องได้
ใช่
present เนาะให้กับ
ใช่ค่ะ
เปื่อนนางงามจังหวัดอื่นๆตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
ในปีหน้าเขาก็อยากฮู้เหมือนกับ เขามีความคาดหวังเหมือนกัน
ใช
เพราะว่าทั้งเรื่องของเศรษฐกิจไอ้อย่างต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวตีภาครวมถึง
่
ใช่
อาหารการกินเนี่ย
ใช่
เขาคาดหวังว่าปีหน้ามันจะเฟื่องฟูแบบ
เฟื่องฟูขึ้นดี
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเป็นพลุแตกเลยอ่ะแล้วก็ได้เว่ทีมิสแกรนด์เข้ามาในการขับเคลื่อนแหมอย่างเงี้ยเจ้า
ขึ้น ใช ใช่ครับจริงๆเชียงใหม่เรามีอะไรที่หลากหลายมากเลยเนาะแพรพลอยก็มี
ใช่
อืม
ไม่ว่าจะสถานที่ท่องเที่ยว
อืม ใช
หนูจะบอ่กว่าครบมากๆเลยนะคะใครที่เป็นสายกินสายเที่ยวสายช็อปหรือว่าสายมู
นะ
สายมูนี่ตอนนี้ดังมากๆเลย แพรพลอยเชื่อว่าทุกคนจะไม่รู้จักไม่ได้ก็คือวัดป่าแดด
เอ
ครับ
อืม
ทุกคนต้องพูดถึงแพรพลอยอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะยังก็บอกว่าพาไปวัดป่าแดดหน่อยได้ไหมแพรพลอยอะไรเงี้ย
อ
อ่า
นี่ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอคิวก่อนนะคะตอนนี้คนเยอะมากๆเลยประมาณนี้ใช่
ค่ะค่ะค่ะ เนี่ยสายมูตัวจริง
ใส่มูแต่จริง
เนาะสายมูตัวจริง
เออสายมูตัวจริง
เหมือนจะต้องแพรพลอยบอกแล้วครับว่าเชียงใหม่นี่คือครบกุสิ่งอย่าง
ครบ
ใช
ใช่ค่ะ
สายกินสายแอลสายธรรมชาติสาย
่
อืม
ถูก
มู
ใช่ค่ะสถานที่
ต้อง
คาเฟ่กับนัก
ท่องเที่ยว
ใช
เชียงใหม่
่
มากๆค่ะพี่เอก
บะบะเดลนี่ถ้าหากว่าใครกินอาหารญี่ปุ่นไปนี่มาเลยเจ้าน่ากว่าน่ากว่า
เจอ
ใช่
กรุงเทพแฮมหนา
หนักกว่าใช่
<laughs> มันจะเยอะกว่าอย่างเงี้ยเจ้าเพราะว่า
ใช
อืม
่
คือเป็นเป็นแหล่งเป็นจังหวัดตีต้องบอกว่าพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวตีจะเข้ามาจริงๆ
ครับ ใช
ใช่ค่ะ
ในใน่ส่วนตั๋วแล้วเอยเจ้าเขามีการเตรียมตั๋วเตรียมความสามารถอะไรอย่างเพิ่มเติมห้องกอเพราะว่าการบ้านเขาค่อนข้างหนักแม่นก็ทั้งเตรียมเอ่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวตีกินตีแอลสายมูต่างๆและในตั๋วของเฮาแล้วเฮามีการเตรียมพร้อมจะได้พอง
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะก็มีแอบลง train ในเรื่องของการพูด เพื่อเราจะได้ต้อนรับหรือว่าพูดได้อย่างแบบว่าชัดเจนแล้วก็
อืม
เจ้า
สามารถแบบกระจายให้ได้ชัดเจนมากที่สุดค่ะ
อืม
ครับผม
และอย่างที่สองก็อาจจะมีในการที่จะประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะก็จะมีเรื่องการแสดงบุคลิกภาพหรือว่าการร้องเพลงเพิ่มเติมเลยค่ะอาจจะเป็นพี่อิงฟ้าสองก็ได้นะคะใคร
อืม อืม อ๋
โอ
จะรู้
้
อครบ
<laughs> ใช
นางงามพร้อม
ครบ
่นางงามพร้อม
ใช้
ครับ
ใช้ค่ะ
อืมใช
ผมต้องทำได้ทุกอย่าง
่
ต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ
ใช
อ่า
เวทีนี้
่
สู้
สู้ค่ะเพื่อชาวเชียงใหม่
อ่าแล้ว อ่าแล้วถ้าไขว่าตอนเนี้ยถ้ามีละเอ็ดละออนเปิ่นพอแล้วแบบอืมพี่แพรพอเป็นแรงบันดาลใจต้องเตรียมตัวจะได้ห้อง
อ่า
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 คือคือการเตรียมตัว
หมายว่า ใช่แนะนำน้องๆว่าถ้าอยากจะเป็นแบบพี่แพรพลอยต้องทำยังไง
แน่นอน ก็อย่างแรกนะคะอยากจะให้เชื่อมั่นในตัวเองก่อนอันดับแร
ครับ
อืม
กว่า เราทำได้ไม่มีสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ทุกคนเกิดมานะคะสามารถเป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นได้อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดอย่างที่สองค่ะลงมือทำพอลงมือทำแล้วเนี่ยเราจะเกิดความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นว่าสิ่งนั้นนะมันจะตอกย้ำว่าเราสามารถเป็นได้อันนี้คือแบบเป็น basic ง่ายๆที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ
อืม
ใช่
ครับแต่การเป็นนางงามมันก็เป็นเนี่ยคือบุคลิกภาพต่อเกาดีขึ้นแต่ๆเลยเนาะอันนี้ต้องฝึกมากๆเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะต้องมีการ train ใช้ประสบการณ์แพรพลอยอยู่ในวงการนางงามมาประมาณสามปีแล้ว
ครับ
ใช่ก็ปีนี้ค่ะเป็นปีสุดท้ายก็สาจะสามารถแบบรวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดแล้วก็ด้วย
อืม
ความรู้ต่างๆค่ะเอามาใช้ปีนี้เต็มที่แน่นอน
อืม
อืม
ฝึกการเดินอย่างแหมเอเนาะเพราะว่าเดินชุดว่ายน้ำก็จะเป็นแหมอย่างหนึ่งเดินชุดราตรี
ใช่การเดินด้วย ใช่ราตรีก็อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่เอก
ก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ใช
ครับ
่
แล้วการโพสต์การยืนบนรองเท้าส้นสูงๆเมินๆเอี้ย
ใช
ใช่ค่ะ
นั่นยากเหมือน่กันนะเป็นนางงามอะ
ต้องใจรักต้องใจรักด้วยค่ะพี่เอกอัน
ใช
เนาะ
นี้ใช่
่
เออ
แล้วอย่างเฮาอะกินชาบูอะอย่างเฮากินเต็มที่อะแต่นางงามจะมาแบบกินเต็มที่ยังเฮาบ่ได้มันก็
<laughs> แล้วยิ่ง
เมินนานกินเตือได้
ก็มีบ้าง
เออยิ่ง
เนาะ
ใช่มีบ้าง
ยิ่งเชียงใหม่ของอร่อยเยอะ
เออ
เออนั่นแหละ
ด้วยครับตอนนี้คือ
จริงค่ะ
ก็
แบบทำใจแล้วค่ะว่าอาจจะต้องแบ่งเวลาไปออกกำลังกายด้วย
อืม
ใช่
ใช่
ใช่ใช
กำลังจะบอกว่า
แต่ก็
่
อันเนี้ยถ้าเปิงใจน้ำน้ำเงี้ยวอะก็กินได้แต่บ่ได้กินนักเหมือนกัน
เบาๆเส้นเบาๆเส้น
<laughs> เออ
เบาๆเส้น
อ่าใช่
เซน
ค่ะ
เบาๆเส้นลงไปหน่อยแต่ของมันชอบอะยังไงเขาก็ต้อง
เออ
อืม
ใช่ค่ะ
มาก
พอฝึก
ใช่
เนาะ
การเดินการอย่างจี้แล้วเรื่องของการตอบคำถามอ่ะ
อ่า
ค่ะ
เนาะ อันนี้มันมันก็เป็นแหมอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องแบบสมาธิต้องดีแล้ววัดวัดความรู้เขาไปตัวหน่อย
ใช่
อืม
ว่าเขามี
ใช่ค่ะ
แม่น
ความพร้อมใช่ใด
ใช่
ใช่อันนี้มีมีมีการฝึกการ
ฝึก
train ก็เจ้า
อยู่ในคอร์สของการเรียนการพูดเลยค่ะก็คือจะมีการแบบ
โอ้
train ครบทุกอย่างเลยการตอบคำถามด้วยรวมถึงเรื่องภาษาตอนนี้นอกจากภาษาอังกฤษนะคะยังเหลือภาษาเวียดนามด้วยเ
อืม
ใช
พราะปีหน้าเนี่ยคนที่ได้
่
อ่ามงใหญ่มิสแกรนด์ไทยแลนด์จะต้องไปเวียดนาม
ใช
อ๋
ประกวด
่
อ
international ที่เวียดนามค่ะ
ถูกต้องครับ
ครับครับ
ใช่ก็คือมีเรียนภาษาเวียดนามเพิ่มด้วย
อ
ใช่
ใช่
ืม
แต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อในปีหน้าเนี่ยทางกองเชียงใหม่เองนะครับก็จัดคอร์สที่จะให้น้องแพรพลอยเนี่ยไปทำคอนเทนต์ที่เวียดนามอยู่แล้วใช่ยังไง
ไปเวียดนาม content ที่เวียดนามอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ต้องฝึกภาษาเวียดนามไว้ด้วยครับผม
ใช
โอ้
่
ฟังพอแล้วอีทเนาะ
อ่
เนาะ
แปลเป็นแปลเป็นไทยก็คือว่าฟังดูแล้วเหนื่อยมากเลยแค่
า <laughs> ภาคเหนือ
list รายการก็เหนื่อยแล้ว
ใช่
โอ้ถ้ายิ่งต้องลงมือทำอีกหลายด้านอีกทั้งในตัวจังหวัดในระดับประเทศและในต่างประเทศอีก
ระดับ international อีก
ใช่ใช่ค่ะ
ห้ามป่วยนะคะ
แน่นอนค่ะก็มี
<laughs>
train ละอ่าเรื่องสุขภาพร่างกายอยู่แล้วก็คือเราเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะก็จะแบบมี
อื ม ค่ะ
energy ในตรงนี้อยู่
อ
อื
แล้วใช่
ืมพร้อม
ไม่ต้องห่วง
มครับ
สู้พร้อม
ใช่ค่ะพร้อม
ครับ
ลุย
สู้
ถ้าอย่างอี้เต็มตัวอย่างอี้ก็คือย่ำแหมกำว่าอยากจะนำเสนออะอย่างของจังหวัดเชียงใหม่ให้กับคนตึงทั่วประเทศแล้วก็คนต่างประเทศตัวครับ
ค่ะถ้าของแพรพลอยนะคะก็อยากจะอ่า แนะนำพวกสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
เพราะตอนเนี้ยทุกคนน่ะแห่มาที่เชียงใหม่อย่างแรกที่ทุกคนต้องไปก็คือดอยค่ะ
อ่
ครับ
ขึ้นดอยคือขึ้นชื่อมากด้านธรรมชาตินะคะก็ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่นอยากให้ทุกคนมาสัมผัสจริงๆเพราะอากาศก็ดีมากๆตอนนี้แล้วรวมถึงวัฒนธรรมแล้วก็ผู้คนที่แบบว่าน่ารักคือพอมาสัมผัสจริงๆเรารู้สึกว่าโอ้จริงๆด้วยที่เขาเล่าลือกันว่าเชียงใหม่น่ารักแบบกระเจ้าพูดแบบ
า
อืม
น่ารักน่ารักอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะๆนะคะ
จะในฐานะของ
ค่ะ
พี ดี เหรอเจ้าอืม
ครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาทำ routing มาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่กันหลายๆสถานที่เลยก็เรียกได้ว่าเหมือนที่เราคุยกันคือทุกอย่างมันครบเครื่องหมดเลยทั้งเอ่อการท่องเที่ยวในเมืองการท่องเที่ยวธรรมชาติเอ่อการกิน
วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยด้วย
วัฒนธรรมใช่ทุกอย่างครบหมดเดินทางสะดวกครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอ่อได้มาใช้ชีวิตในเชียงใหม่กันครับผม
อืม
แต่ตีแน่ๆคือเมษาปีใหม่เมืองคึกคักแน่ผู้ประกอบการคือเตรียมไว้เลย
แม่น
ตึง
ใช่ค่ะ
เจ้า
ตีภาคตึงตีกิน
แม่นเจ้าโต๊ะตีกูเตือเขามีแค่สิบตั๋วเขาเพิ่มไปเลยเจ้าร้อย
ใช่ใช่ เป็นร้อยเลย
ครับ
ตั๋วโต๊ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
จีนได้เลยอ่ะมันก็
ใช่
เพราะเพราะอู้อู้แค่วันวันตีประกวดมิสแกรนด์เชียงใหม่เล่าชมพูอำลาตำแหน่งอ่ะ
อืม
ใช
แฟนคลับชมพู
่
เยอะมากค่ะ
คือนักมากคุณผู้ชม
ใช
ใช่
อืมอืม
่
ใช่
ตีมากินแม่แอลมาอยู่บ้านเฮาอย่าง
อืม
ใช่
เอี้ยครับเปิ่นตอยมาใต้เลย
เจ้า
ใช่
นะ
แมน
คือคือ
ใช่
แมน
วันนั้นคือเก้าอี้ไม่พอเลยครับคือหน้างานคือ
ครับ
ต้องเสริม
แบบว่าคนแห่มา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 ดูเยอะมาก
ใช่
แล้ว
ขนลุก
ใช่ต้องต้องขอบคุณทุกคน
คนคนติดตาม ตามรุ่นพี่อ่ะตามอิงฟ้าตามชาลอตเนี่ยเอี้ย
ใช่ มาแน่นอนค่ะ
เปิ่นก็มากันนักขนาดเลยอ่ะ
ใช
แมนแมน
ใช่ค่ะต้อ่งเตรียมตัวแล้ว
ตอนเนี้ยถามนางงามกับถามพีดีไปละถามอ้ายผ่องดีกว่า
ถามว่า
วันนั้นตีอ้ายไปน้องอยากให้อ้ายเล่าถึงบรรยากาศในฐานะคนหนึ่งอ่ะตีไปอยู่ตรงนั้นอ่ะคืออ่ะเล่าให้น้องฟังกันว่าเออน้องก็บ่เคยฮู้ไงว่าเออ
ครับ
อ่า
เวลาไปแล้วเป็นบรรยากาศจะได้อ่ะ
คือ การดูนางงามการดูมิสแกรนด์ของผมเนี่ยผมอึ้งในเรื่องของ
อืม
production
ใช่
ยอมยอมยอมใจตังพีดี
อ๋อ
อลังการมาก
เปิ่นตีเตรียมไว้แบบดีมากๆเลยอ่ะ
เจ้า
คือ จะว่าแบบเตรียมได้วันสองวันเนาะใช่มันก็พีดีคือ
ใช่ ครับใช่
ใช่
ต้องเตรียมกันหลายวันมันก็
ใช่เราเตรียม
ใช่ใช่
set up กันสามวันเต็มๆเลย
เจ้า
คือตึงตึงโชว์
ครับ
อืม
ตึงไฟตึงเสียงเอาเฮาอยู่เวทีเฮาก็จะฮู้ว่าคนไหนคุมไฟคนไหนคุม
ใช่
อ่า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 
เสียงอีมันก็เปิ้นเป๊ะมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะสนุก
เอ๊ะ
เปิ้นยอมใจตรง
มาก
บบัดเดียวถ้าหากว่าเขาเป็นเจ้าภาพอ้อในปีหน้าเดือนเมษาสนามกีฬาไหนอ้อ
นี้ว่า
อ๋อ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีใช่ไหมคะตอน
ใช่ ใช่
คือ
นี้
อาจจะต้องใช้ในฮอลอาจจะไม่พอนะครับ
ถ้าจัดในห้องใน อ้อแบบปอไงเพราะแฟนคลับเยอะจริงๆอ่ะโอ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
้
ค่ะ
เดี๋ยว
แล้วเปิ้นฮักกันแต่แต่แล้วเปิ้นเชียร์เปิ้นติดตามกัน
แล้วก็นางงามก็น่าฮักตัวเปิ้นฮักกันแล้วเหมือนกับเปิ้นสนับสนุน support กันอะเวลา
ใช
ใช่
เข้าไปใน
่
ค่ะ
ในกระบวนการหรือว่าในวงการนางงามเนี่ย
ใช่ แฟนคลับน่ารักครับ
ใช่ใช่ใช่กับบางคนมันแบบไปด้วยกับจะอีคอมเมนต์กันแบบมี
อืม
ไม
อ่ะ
ใช่
่
ครับ
มิสแกรนด์
ไม่มีค่ะ
ครับ
น่าฮัก
ไม่มีใช่
น่าฮักมากๆแต่แต่เลย
ครับคุณผู้ชมก็นี่เป็นการ
ใช่
แฮมแฮมแฮมหนึ่งหน่วยตีเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของจังหวัดเฮาและของจังหวัดอื่นๆเพราะประเดี๋ยวเนี่ยมิสแกรนด์เปิดกระมีกันทุกจังหวัด
เจ้า
ใช่
แม่
หันได้ชาติจังหวัดเชียงใหม่นะครับแค่ประกวดของจังหวัดเนี่ยก็แฟนคลับกำมานักย่างฮือเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเริ่มฟื้นได้หลัง
ค่ะ
เจ้า
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาแหมเตือนหนึ่งร่วมใจกันเป็นเจ้าบ้านตีดีต้อนรับแฟนคลับต้อนรับผู้เข้าประกวดในเดือนเมษายนในปีใหม่เมืองนี้นะครับวันนี้รายการเจ้าหนี้ตีภาคเหนือครับต้องขอบคุณถึงสองท่านนะครับน้องแพรพลอยศรีสวรรค์สุขีวัฒน์นะครับมิสแกรนด์เชียงใหม่
เจ้า
สองพันยี่สิบสาม นะครับและก็ พี ดี เฉลิมชนวงชมพู พี ดี มิสแกรนด์เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสาม ยินดีถึงสองท่านครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆ
สวัสดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้
ครับ
คุณผู้ชมย่างกันกำเดียวก่อนครับในช่วงหน้าเรามากดสอบสภาพอากาศกันต่อครับ
า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ